ขวางทางปืน นักแสดงสุดปังเคาะการ์ตูนหลุยเล่นละครบู๊อีกแล้ว ยังคงปล่อยโผละครเรื่องใหม่ออกมารัวๆสำหรับวิกหมอชิตล่าสุดเป็นละครหลังข่าวที่น่าจับตาอีกหนึ่งเรื่องเพราะเป็นแนวบู๊สุดระห่ำที่ทุกคนรอคอยสำหรับละครที่ว่าคือเรื่องขวางทางปืน รังสรรค์ผลงานโดยผู้กำกับเกรดพรีเมียมอย่างโอลิเวอร์ บีเวอร์ที่ก่อนหน้านี้เพิ่งจะเปิดกล้องละครฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องเสาห้าไปหมาดหมาดขวางทางปืนเคาะที่พระเอกหน้าฝรั่ง หลุยส์เฮส ประกบคู่นางเอกดาวรุ่งพุ่งแรง การ์ตูนณัฐฌา ร่วมด้วย พีพีพัชญา เรียกว่าเป็นการพบกันครั้งแรกของ หลุยส์-การ์ตูน ดูแววเขาและเธอจะนั่งแท่นละครบู๊รัวๆ